สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนมกราคม 2566 นี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ในตรงนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ตัวตนของคุณนะคะคือ The Moon นะ แล้วก็ตัวตนของเขาได้ The Devil นะคะ ในตรงนี้เราบ่งบอกถึงการที่ว่าตัวคุณนั้นมีความคิดเยอะคิดมาก หวาดระแวง หึงหวง วิตกกังวล ส่วนตัวเขาก็มีความหึงหวง มีความ คิดเยอะคิดมาก มีความ ลุ่มหลงในฝั่งของคุณ มีความที่รู้สึกเหมือนกับเขาโกรธคุณนะคะ แต่ว่าในฝั่งของตัวคุณในตรงนี้มีความกังวล มีความหวาดระแวง มีความคิดหลากหลาย ฟุ้งซ่านเกิดขึ้นในสถานการณ์เหล่านี้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าทำไมคุณและเขาจึงได้ มี The Moon และ The Devil กันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในตรงนี้นะคะ เกิดอะไรเกิดขึ้น ขอดูสถานการณ์ก่อนนะคะ ได้ Three of Swords นะคะ สถานการณ์ Three of Swords มีบุคคลอื่นเข้ามา มีการแย่งชิง มีการทะเลาะวิวาท มีการมีปากเสียงกัน ในบางเคสในบางกรณีอาจจะไม่ได้ทะเลาะวิวาทกัน แต่ว่ามีการขัดแย้งกัน ในทางด้านอารมณ์ ในทางด้านจิตใจนะคะ ในตรงนี้เนาะ แล้วก็ ในตรงนี้ได้ Knight of Cups นะคะ แล้วก็ Nine of Wands The Moon เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ ในตรงนี้ นะคะ เราบอกได้เลยว่า ความรักความสัมพันธ์ในตรงนี้นั้น มีคนคนหนึ่งมีเสน่ห์มาก มีบุคคลคนหนึ่งมีความหน้าตาดี มีบุคคลเข้ามาหลากหลาย มีบุคคลเข้ามาเยอะมากมายในตรงนี้นะคะ จึงทำให้อีกคนหนึ่งคิดวิตกกังวลหึงหวง ตามคอยจับตามองหรือสังเกตการณ์หรือ จับผิดอยู่ในตรงนี้นะคะ จึงทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดเยอะคิดมาก วิตกกังวลในสถานการณ์ คิดไปหลากหลายต่างๆนานาในตรงนี้ จึงทำให้เกิดความ เข้าใจผิดจับผิดกันในตรงนี้ไม่พึงพอใจกันในตรงนี้ แล้วจึงทำให้ เกิดสถานการณ์ขัดแย้งกันนะคะ นะ มันจึงทำให้ คนทั้งสองคนในตรงนี้ ไม่ได้ดั่งใจกันในเกิดขึ้น นะคะ ในสถานการณ์เนาะ มันจึงทำให้ สถานการณ์เหล่านี้นะมันไม่ได้เป็นไปดั่งหวัง หรือดังที่ตั้งหวังไว้นั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าในใจของคุณนั้นเป็นอย่างไร ในใจของคุณในฝั่งของคุณนะคะ ได้ The Emperor นะคะ แล้วก็ได้ Ace of Swords ได้ The World นะคะ แล้วก็ได้ The Hierophant นะคะได้ Three of Cups นะคะ แล้วก็ได้ Three of Wands ในตรงนี้นะคะ แล้วในฝั่งของเขานะคะ ได้ The Lover นะคะ แล้วก็ได้ Ace of Cups ได้ The Wheel นะคะ แล้วก็ได้ Six of Swords ได้ King of Wands นะคะ ในตรงนี้ในพลังงานนี้นะคะ เรามองเห็นถึงการที่คุณตัวคุณก่อนนะคะ มีความเหมือนกับว่ามีความพยายามร้องขอ ต้องการให้เขานั้นทำพฤติกรรมใหม่ๆให้กับคุณ หรือมีการเปลี่ยนแปลงให้กับคุณนั่นเองนะ เรามองเห็นถึงการที่คุณนั้นบอกว่า ถ้าทำแบบนี้ฉันก็ไม่ไหวนะ ฉันก็ไม่โอเคนะ แต่ฉันยังต้องการคุณอยู่ ฉันยังตัดคุณไม่ขาด มันเป็นพลังงานที่ดูเหมือนกับว่าร้องขอให้เขาปรับเปลี่ยน แต่เขาปรับเปลี่ยนให้ไม่ได้ เพราะว่าดูเหมือนกับว่าจะเปลี่ยนเขาก็คือเปลี่ยนยาก เราจะต้องปรับเปลี่ยนจิตใจของเรานั่นเองนะคะ เปลี่ยนจิตใจของตัวเอง เปลี่ยนพลังงานของตัวเอง ไม่ให้คิด ไม่ให้ฟุ้งซ่านในตรงนี้นั่นเองนะ ไม่ให้คิดเยอะ ไม่ให้กังวลมากไปในฝั่งของคุณ แต่ในฝั่งของเขา เขาก็กำลังจะบอกว่า ฉันก็รักคุณเพียงแค่คนเดียว ฉันก็ไม่ได้ไปไหนกับใคร แต่เพียงแค่ว่ามีคนเข้ามา ฉันก็แค่ friendly มีใครเข้ามา ฉันก็แค่คุย ก็แค่หยอกล้อกันไป แต่ว่าไม่ได้คบหาดูใจ ไม่ได้อยากต้องการใครเข้ามาแทนที่เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าใครเข้ามาก็แค่คุย ก็แค่สนทนาในตามมารยาท ในตามลักษณะที่เป็นไปตามธรรมเนียมนั่นเองนะคะ ในลักษณะของเขาที่เขากำลังจะพูดกำลังจะบอกกับคุณในตรงนี้ คนที่อยู่ในใจของฉันในตอนนี้ก็คือคุณคนเดียวนะ ไม่ใช่ใคร ฉันยังไม่สามารถที่จะนำใครเข้ามาแทนที่คุณได้ แต่เพียงแค่ว่าด้วยความที่เป็นลักษณะของฉัน บุคลิกของฉันในตรงนี้ ฉันยังรักสนุกอยู่ ฉันยังต้องการความสุขอยู่ ไม่ว่าใครเข้ามาในตรงนี้มาพูดหยอกล้อหรือมาแสดงถึงความสุขสบายใจในตรงนี้ ฉันก็แค่มีความสุขสบายใจตอบแทนเขาไปในตรงนี้ เขาพูดมาดีเขาหัวเราะมา ฉันก็แค่พูดดีแล้วก็หัวเราะไป เท่านั้นเอง เป็นแค่การ friendly เป็นกันเองในตรงนี้เท่านั้น และคุณก็กำลังจะบอกว่า และที่คุณนั้นไปโอบกอดเขาล่ะ ไปกอดเขาล่ะ จับมือเขาล่ะในตรงนี้หมายถึงอะไร หมายถึงเขากำลังจะถกเถียงว่าไอ้ที่เรานั้นแตะเนื้อต้องตัวกันในตรงนี้มันอาจจะเป็นเพราะสถานการณ์พาไป เขาอาจจะ เมาเดินเซหรือช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ในตรงนี้ หรืออาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เราจำเป็นจะต้องแตะเนื้อต้องตัวกันพูดคุยกัน แล้วเป็นการสะกิดกันอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ แต่คุณนั้นเห็นแล้วคุณอาจจะหึงหวง ไปเองในประมาณนี้อะค่ะในเหตุการณ์ในฝั่งของเขาที่เขากำลังจะพูดในลักษณะนี้ แต่ในของคุณก็พยายามจะบอกว่าไม่เอาอะฉันยอมรับแบบนี้ไม่ได้ฉันไม่ไหวกับตรงนี้ฉันไม่ไหวกับสถานการณ์เหล่านี้เปลี่ยนแปลงให้กับฉันได้ไหมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงฉันไม่เอาอะฉันต้องการให้เปลี่ยนใหม่ ไม่เอาแบบนี้ เวลาคุยกับใครในตรงนี้ก็ควรที่จะ มีระยะไม่ควรที่จะไปแตะเนื้อต้องตัวเขาอะไรประมาณนี้ในสิ่งที่คุณนั้นพยายามที่จะอยากจะร้องขออยากจะต้องการให้เขานั้นเปลี่ยนแปลงหรือต้องการให้ทำให้กับคุณในตรงนี้นั่นเองนะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขานั้นจะเป็นอย่างไร แนวโน้มระหว่างคุณและเขานะคะ แนวโน้มในความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง Two of Swords นะคะ แล้วก็ Temperance The Hangman Ace of Swords สักครู่นะคะไพ่ร่วงเนาะ แล้วก็ตามด้วย Three of Pentacles ในตรงนี้นะคะเรากำลังจะบ่งบอกถึงแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะคะถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหามีความเจ็บปวดใจมีความไม่ไว้วางใจกันมีความ ไม่เชื่อเนื้อเชื่อใจไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วในตรงนี้นะคะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันยังจะสามารถที่จะลงเอยกันได้ด้วยดีแต่ว่าการลงเอยในตรงนี้นะมันอาจจะสร้าง ความไม่ ไว้วางใจก็จริงแต่ว่ามันยังมีคงความแบบ ความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าเราควรที่จะทำอะไรเรารู้วิถีทางที่จะทำ แต่ว่าเราเลือกที่จะ ล็อกตนเองเอาไว้ ไม่ทำมันออกมา เพราะว่าคุณมองว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนฉันไม่เปลี่ยนถ้าคุณไม่ทำฉันไม่ทำ มันเป็นลักษณะอาการตัดสินใจด้วยอารมณ์ด้วยการที่เหมือนกับว่าต้องการเอาชนะเท่านั้นเองนะคะนี่คือแนวโน้มความสัมพันธ์เนาะ แล้วคุณจะเป็นยังไงต่อไป มันจะมีความคิดมันจะมีการที่เหมือนกับ อยากอยู่ตัวคนเดียว อยากอยู่ตัวคนเดียวขอเวลาสักพักหนึ่งในการที่จะคิด แล้วพอได้คิดแล้วมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราถูกละเลยเราถูกละทิ้งเราสูญเสียอะไรประมาณนี้นะคะ จึงทำให้เรา มันเป็นความรู้สึกที่ดูเหมือนกับว่าสถานการณ์เนี้ยไม่เกิดอะก็ไม่รู้สึกถึงความที่ สูญเสียนะคะ มันเป็นความรู้สึกนั้น มันจึงและเหตุการณ์เหล่านี้สถานการณ์เหล่านี้มันจึงทำให้เขาและคุณนั้นได้รู้สึกถึงว่า เรายังต้องการกันและกันและยังต้องการมีกันและกันอยู่ นั่นเองนะคะ แล้วเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น มันมีความรู้สึกว่า เราสูญเสีย เราเกิดการสูญเสีย เราไม่ต้องการสูญเสียในตรงนี้เกิดขึ้น มันจึงได้มีความพยายาม มันมี การที่ดูเหมือนกับจากที่คนทั้งสองคนคิดที่อยากจะใช้แต่อารมณ์ไม่ใช้เหตุผล แล้วก็จะหันหลังต่อกัน และพอคิดที่จะหันหลังต่อกัน แค่การคิด ก็ทำให้รู้สึกถึงการสูญเสียกันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วคนทั้งสองคนยังไม่ต้องการและยังไม่พร้อมที่จะสูญเสียในตรงนี้ จึงหันหน้ามาพูดคุยกัน จึงมีอารมณ์และก็มีความรู้สึกดีต่อกัน มีการขอโทษขออภัยกันในตรงนี้ แล้วก็มีการให้โอกาสกัน ซึ่งกันและกันในตรงนี้เกิดขึ้น มันจึงทำให้การสูญเสียในครั้งนี้ มันเป็นไปในทิศทางที่ดี มันไม่มีการสูญเสีย แต่ว่าหลังจากนี้ มีความรู้สึกว่าจะถูกสูญเสียแล้ว แล้วก็หันหน้ามาพูดคุยกันก็จริง แต่หลังจากนี้การหันหน้ามาพูดคุยกันนั้นก็จะมีการเรียนรู้กันมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น เฝ้าดูเฝ้าสังเกตการณ์อาการ แล้วก็พฤติกรรมของกันมากขึ้น เหมือนกับว่าโอเค ฉันให้โอกาสนะ แต่ว่าฉันจะขอดูก่อนว่าคุณนั้นเปลี่ยนจริงไหม การให้โอกาสในครั้งนี้จะเป็นผลมากน้อยแค่ไหนในตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วลองไปดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั้นจะเป็นอย่างไร นะคะ ก็คือจากที่คุณนั้นจะเฝ้าดูเฝ้ามองนะคะ แนวโน้มก็คือจะมีการเริ่มต้นกันใหม่นั่นเองนะ และคำแนะนำจากหน้าไพ่จะบอกอะไรกับคุณต่อเขา Queen of Swords นะคะ The Hermit Ten of Pentacles ดีนะคะ แล้วก็ The Tower เกิดขึ้น แล้วก็ King of Cups ในตรงนี้เกิดขึ้น หนักอยู่นะ เพราะว่าในตรงนี้คำแนะนำกำลังจะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดที่ก่อเกิดอุปสรรคต่างๆ หรือปัญหาต่างๆทำให้ทุกคนนั้น จำเป็นจะต้องมานั่งเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งในตรงนี้นั้น มันเกิดจากคนทั้งสองคนไม่เข้าใจกัน หรือไม่เปิดใจกันตั้งแต่แรก ไม่ศึกษาถึงนิสัยเบื้องลึก หรือพูดง่ายๆที่เขาพูดกันก็คือสันดานกันนั่นเอง นะคือคนทั้งสองคนยังเข้าไม่ถึง ในจุดลึกในส่วนลึกในตรงนั้น ของกันและกัน มันจึงทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งที่ มีเบื้องลึกที่ลึกกว่าในตรงนี้มันทำให้บุคคลที่ไม่เข้าใจในตรงนี้ หรือมีเบื้องลึกที่ ไม่ลึกเท่าในตรงนี้นะคะ เจ็บ หรือไม่ได้ดั่งใจหรือมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นในตรงนี้เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ เกิดเหตุการณ์เหล่านี้บทเรียนเหล่านี้เกิดขึ้นมันจึงทำให้คนทั้งสองคนนั้นหันหน้ามาเรียนรู้กันใหม่ ทำความเข้าใจปรับความเข้าใจกันใหม่อย่างรวดเร็วอย่างกระทันหันเพราะไม่อย่างนั้นความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะแตกหักกันไปเลยก็ได้นะคะแต่ว่าในตอนนี้เรามองเห็นถึงว่า จำเป็นจะต้องเรียนรู้จำเป็นจะต้องทำความเข้าใจและรู้จักกันใหม่ในตรงนี้ พูดคุยกันให้เยอะๆศึกษากันให้มากๆทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัวและมันจะเข้าใจได้ ถ้าเรานั้นมีความเข้าใจถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหนให้เราเคลียร์ให้เราแก้ไขให้เราศึกษาตรงนั้นให้ย้ำๆซ้ำๆ นะคะ แล้วก็พูดคุยกันให้มากๆเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านั้นนะคะเพื่อที่จะได้เข้าใจกันมากขึ้น ตกลงกันมากขึ้น โอเคกันมากขึ้นนั่นเองนะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะความรักความสัมพันธ์ของ ชาวราศีกันย์ก็จะมีเพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ให้กันและกันในตรงนี้ตลอดไปนะคะถ้าชอบกดไลค์นะแล้วก็อย่าลืมดูคลิปโฆษณาให้ด้วยนะคะในตรงนี้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ